เมื่อยท่านผู้ชม กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน หลังจากจิ้มผุยขึ้นมาเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มเมื่อยก็ผมกะหล่นเบิดผู้ สั่นเฮ็ดกอดดอดอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ส่ำนายลานเอาซื่อๆ เนาะ ตายแหละ ผมกะหล่นหล่นป้าลุงเอ้ย หากะจิ้มผุย หากะขึ้นมาเนาะ เฮาก็มานั่งเซาเมื่อยอยู่เปกกม่วงคือเก่าป้าลุงเอ้ย ยังบ่ได้ดำนา ว่ามื้ออื่นมื้อฮือว่าสิดำไฮ่ดำนาแล้ว ลงคลิปบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อป้าลุง ป้า เกาเท่าใดแฮ่งกะม่วน คันคัน ผมน่ะจนสิบ่มีเลยพุ้น โพดโพอีหลี โพดว่าโล้นป้าลุงเอ้ย ผมน่ะโล้นแท้โล้นว่าเนาะ บ่เคย พัดแต่เกิดมาก็บ่เคยว่าผมสิโล้นแฮงปานนี้ จักว่าเป็นนำเฮาอันฉีดวัคซีนก็บ่จักเนาะ ผมจั่งโล้น สงสัยอยู่เด้อ สงสัยเป็นนำฉีดวัคซีนแน่ๆ เลยป้าลุงเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า จักหน่อยก็ดำนาแหละ บ่มีเวลาสิลงคลิปป้าลุง ปีนี้ก็งบบ่มีเนาะ สิได้ดำเอง ก็บ่ฮู้ว่าจักมื้อจั่งสิแล้วนี่ ก็สิหลายมื้อ เพราะว่าทรัพย์บ่ป่งปีนี้พี่น้อง จักสิหาหยังบ่จักลายหา ปีทรัพย์เบิด ลูกก็จักเฮ็ดหยังอุคลุกอยู่ อยู่เถียง แต่ว่าเฮาบ่ได้ขึ้นอยู่เถียงเนาะ ฝนตกพู้นแหละจั่งสิขึ้นไปอยู่ ฟังเบิ่งดำนา แม่น้องแก้มบุ๋มว่าสินอนนาก็บ่จัก ดำอยู่ 10 กว่ามื้อ สมมุติว่าไฮ่ใหญ่ๆ เนาะ ไฮ่ใหญ่ๆ นี่ ดำสองผัวเมียก็ 2 มื้อจักแล้วหรือบ่ป้าลุง เพราะว่าไฮ่นาเฮามันไฮ่ใหญ่ แต่นาก็บ่หลายไฮ่ดอก นา 6 ไฮ่ เมือ เมือไป มันค่ำแล้ว มาเถิน ฮ้องสู่เพิ่นเมือพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ เฮาก็มีเวียกไปแหน่มื้อนี้ ก็จักไปไสป้าลุงเอ้ย ถ้าลุ้นถ้าชมกันเด้อว่าแม่น้องแก้มบุ๋มสิไปไสเนาะ บรรยากาศก็เย็นเย็นป้าลุง เย็นเป็นตานอนหลับ เมื่อวานนี้เนาะ หลังจากอันพายาคูเพิ่นมาสันข้าวแล้วเนาะ มีผู้หนึ่งบ้านอุ่มมาเว้าเล่าเรื่องราวที่ว่า แบบอูดเอาเงินนะพี่น้อง อูดอันมีคนขโมยขึ้นไปอูดเอาเงินปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันใกล้ๆ บ้านเฮานี่แหละ บ่ฮู้เมื่อว่าซั่น เขาเจ้าเอาเงินสดไปน่ะเป็นกระสอบ แล้วก็คำตั้งเท่าใดบาทเขาเจ้าเอาไป เดี๋ยวนี้เขาเจ้าแบบอูด ใช้แบบอูดเอาแล้วได้ป้าลุงเอ้ย บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอามาแต่ไสเนาะ แบบอูดนี่ เฮาพัดแต่เกิดเฮาก็หาก็ได้ยินนี่แหละ หากเขาเจ้าบ่เว้าไปทั่วทีปดอก เพราะว่าปั๊มน้ำมันซะอย่างเนาะ เขาเจ้าก็น้อยนัก แต่ฮู้แต่เฉพาะคนที่เขาเจ้าฮู้ คนที่บ่ฮู้ก็แบบบ่ฮู้ไปเลย ลูกเขาเจ้าน่ะเห็นอยู่ว่าซั่น อ้ายที่มาเว้าวานนี่ เห็นอยู่ อันว่าพ่อนั่นเยื้องหยังว่าซั่น เดิกแล้วยังเยื้องอยู่นะ เที่ยงคืนยังเยื้อง ที่จริงน่ะคนนั่นขึ้นไปลักเอาทรัพย์เพิ่น ลักเอาเงิน ลักเอาคำเพิ่นเนาะ เป็นกระสอบเงินสดนะป้าลุง คุมื้อนี่ก็สมัย อุ้ย วุ่นวายเนาะ แบบอูดแบบหยังก็มี เฮาละพัดแต่เกิดเฮาก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อ ก็อย่าดอก บ่มีเงินให้เขาเจ้าอูดดอกป้าลุงเอ้ย <laughs> มื้อนี้บ่ได้ออกไฮ่ออกนาเด้อป้าลุง เพราะว่าปู่อันแม่น้องแก้มบุ๋มเสียชีวิตแล้ว ผัวของแม่ใหญ่มิ่งเนาะ ให้พ่อน้องแก้มบุ๋มไปส่งสการมื้อนี้ หลังจากขึ้นมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสวนหมอกสวนมันป้าลุงเอ้ย เพิ่นไปส่งสการอยู่บ้าน บ้านเพิ่นอยู่คืออยู่บ้านนาแกเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยัง สาเหตุหยังเพิ่นจั่งเสียชีวิต เฮาก็หลังจากบ่ได้เห็นกันกับเพิ่นก็โดนเติบเนาะป้าลุง จากแม่ใหญ่มิ่งเสียแล้วเพิ่นก็มาเทื่อหนึ่งบ่ มาเอารถซาเล้งนำแม่น้องแก้มบุ๋ม อันซาเล้งที่ว่าไปติดรถจักรหั้นนะป้าลุง ที่ว่าเฮาบ่ได้ใช้ เพิ่นมาเอานำ มาเอานำแล้วก็แม่น้องแก้มบุ๋มก็เอาให้ สำบายดีอีกรอบเด้อป้าลุง เบิ่งหนามแม่น้องแก้มบุ๋มป้าลุง เบิ่งดู หนามคาตีนเฮ็ดจูหลู่อยู่เนาะ มื้อนี้เฮายังบ่ได้ออกนาป้าลุงเอ้ย เพราะว่าพ่อน้องแก้มบุ๋มไปถิ่มสการ คืออันแม่น้องแก้มบุ๋มว่าน่ะเนาะ ผัวแม่ใหญ่มิ่งเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วป้าลุง ที่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มสัมภาษณ์ว่า อันบ่เห็นซะแม่ใหญ่มิ่งนี่ เจ้าสิบ่เอาเมียบ่ เพิ่นว่า คันมีผู้มักก็เอา เพิ่นว่า เพิ่นเสียชีวิตแล้วเด้อป้าลุงเด้อ ไปอยู่นำกันแล้ว อู้ หมากนาวแตก เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปเนาะ ให้พ่อน้องแก้มบุ๋มไป ໜາມຄາຕີນຈູຫຼູເລີຍປ້າລຸງ ເບິ່ງດູນີ້. ປ້າໂທ້ ໄປຄາແຕ່ເຫິງປານໃດລູກ? ຮະ? ຍ່າງໃນໃສນັ້ນນະ? ປ້າ ໄປງົມປາເມື່ອວານນີ້ປ້າລຸງເອີຍ ໜາມຄາຕີນບັກໃຫຍ່ ປ້າໂທ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ບົງຊ້ຳ. ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີປ້າລຸງເອີຍ ເພາະວ່າເລົ່າເຫດການກັນເນາະ ເພິ່ນຄືຊິແມ່ນວ່າເພິ່ນໂຊໄປໂຊມານັ້ນແຫຼະ ຄືປູ່ກັນເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ເຫັນກັນກັບເພິ່ນດົນເຕີບ. ອົດທົນໄວ້ລູກ ອົດທົນໄວ້. ໜາມບັກໃຫຍ່ປ້າລຸງເອີຍ ຄາເຮັດຢູ່ຫຼູຢູ່ພຸ້ນ ດຳບຶກຄຶກຢູ່. ນີ້ໆໆ ຄືໜາມແບບນີ້. ງົມປາ ແມ່ບອກວ່າມັນແດດ ແມ່ວ່າ ຢ່າໄປ ແມ່ວ່າ. ບຸມເອີຍ ຄືມີແຕ່ແນວໂຮມແທ້ເດ້. ເຮັດຈັ່ງໃດຊິອອກໄດ້ບາດນີ້ເນາະ. ອົດທົນເອົາລູກຫຼ້າ ອົດທົນເອົາ ໄດ້ໄປຜ່າພຸ້ນແຫຼະບຸມເອີຍ ຄັນອັນນີ້ນະເດີ. ອົດເອົາ ຄາຕີນບັກໃຫຍ່ປ້າລຸງເອີຍ. ເພິ່ນກໍໄປຢູ່ນຳກັນແລ້ວກັບແມ່ໃຫຍ່ມິງເນາະ ຜົວເພິ່ນ. ຢ່າຕິງ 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 ອົດ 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 ມັນຢາກອອກແລ້ວລູກຫຼ້າ. ໂອ້ຍ ເຮັດຈັ່ງໃດມັນຊິອອກວະ? ໂອ້ຍ ຄືໃຫຍ່ແທ້ເດ້ລູກເອີຍ. ປ້າ ໜາມບັກໃຫຍ່ ກີ້ມາເບິ່ງດູກີ້ ມຶງເຫັນຢູ່ໜາມດອກ. ໄຫ້ຮ້ອງທ້ອງແຕກປ້າລຸງ ຂອບດູຫຼາຍນັ້ນ. ຢ່າໄຫ້ລູກຫຼ້າ ຢ່າໄຫ້ ຢ່າໄຫ້ ຢ່າໄຫ້. ໂອ້ຍ ລູກຫຼ້າ ເຮັດຈັ່ງໃດຊິອອກເດ້ບາດນີ້. ຢ່າໄຫ້ລູກຫຼ້າ ຢ່າໄຫ້ ຢ່າໄຫ້. ຕາຍແລ້ວ ມັນຢາກອອກ ຢາກອອກຢູ່ໄດ໋ປ້າລຸງເອີຍ ເຮັດຈັ່ງໃດອັນນີ້ ໄຫ້ຮ້ອງທ້ອງແຕກປ້າລຸງ. ຕົນລູກ ຢ່າໄຫ້ລູກຫຼ້າ ຢ່າໄຫ້. ບໍ່ໄດ້ອອກໄຮ່ອອກນາຊ້ຳ. ອົດ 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 ອົດກ່ອນ ອົດກ່ອນ.
ອົດລູກຫຼ້າ ອົດ ອົດ ຕາຍ ເຫັນມາຄຶກຢູ່ ເຮັດແນວໃດກີ້ ມັນຄືອົມຄັກແທ້ລອຍ. ໂອ້ ຕາຍແລ້ວນີ້ ມັນຢາກອອກ ຢາກອອກຢູ່ ອົດ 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 ອົດ. ໂອ້ ນ້ຳ ປ້າ ປ້າລຸງ ດຳໝຶກຄຶກແມ່ນເບິດ ນີ້ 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 ປ້າ ກະໂພດກະໂພເນາະບຸ້ມ. ອົດ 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 ທໍລະມານອີ່ຫຼີປ້າລຸງເອີຍ ເກີດເຫດການແບບນີ້. ເຮົາເຫັນຕອນນັ້ນເນາະ ເຮົາເຫັນແຕ່ຕອນແມ່ລູກສາມພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາພາໄປປາດໄປຫຍັງ ເຮົາເອົາເຍືອງມາເລີຍ ບັດມາເຫັນນ້ອງແກ້ມບຸ້ມອີກພຸ້ນ ເຫັນໝຶກຄຶກຢູ່. ຢ່າໄຫ້ ຢ່າໄຫ້ລູກຫຼ້າ ຢ່າໄຫ້. ໜາມໃຫຍ່ ແບບວ່າໜາມຄ້າຍໆໜາມຂີ້ໝ້ຽງ ໜາມຫຍັງນີ້ແຫຼະປ້າລຸງ. ຢ່າໄຫ້ລູກ. ໄປ ໄປນອນຢູ່ ນອນຢູ່ ມື້ແລງແມ່ຊິບົງໃຫ້. ຈັກຊິໄຫ້ເຮັດຫຍັງເດ້. ເອົາລະເດີປ້າລຸງເອີຍ ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ນ້ຳກໍຍັງບໍ່ໄດ້ອອກດອກເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແມ່ນ້ອງແກ້ມບຸ້ມຄລິບຕໍ່ໄປ. ສະບາຍດີ.